มึงวันนี้อิ่มมากเลยเนาะ
เออคนอิ่มเลย
ที่อะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวอะ
ร้านที่เปิดใหม่อ่ะ
เออ
แกยืนบังทางอย่างนี้ไม่ได้นะอ้วนก็อ้วน
แต่ว่าเรายืนตรงนี้ก่อนแล้วแกก็เดินมาชนเรา
แกอะไรยืนบังทางตัวก็ตึกรำคาญว่ะ
อีแว่นเอาไงมาเล่าหน่อยสิ
เรามีชื่อของเรานะ
ไม่สน
เธอโอเคไหม
อืมโอเค
เกิดอะไรขึ้นหรอ
เมื่อกี้แบมว่าป่ะ
ว่าอะไร
เมื่อกี้แบมบอกว่าเราแว่นอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้อะไรหรอก มันคงพูดกันเล่นๆอะ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปเคลียร์ให้
อืม
นี่อะไรอ่ะ วิ เออ น่าสนใจจังมีอะไรหรอ
มีอะไรอ่ะ
พวกเธอบูลลี่ป่านเหรอ
ใช่
เมื่อเช้าเราเห็นนะที่เธอว่าบาทว่าอ้วนอ่ะ
ก็ใช่
ส่วนเธอเมื่อกี้ว่าบาทว่าอีเวนใช่ไหม
ใช่ทำไมอ่ะ
ก็เราแค่พูดล้อเล่นปะ
แต่คนที่โดนไม่เล่นกับเธอนะ ส่วนเธอถ้าเราให้เธอใส่แว่นแล้วเราล้อเธอว่าอีแว่นเธอจะรู้สึกยังไง
อืมใช่ใช่
ล้อเล่นเองจะอะไรมากปะ
แต่คนโดนเขาไม่เล่นกับเธอไง
แต่ป่านก็ไม่ได้ว่าอะไรเรานี่
ถึงไม่ได้ว่าอะไรแต่เธอก็ไม่สมควรไปบูลลี่เพื่อนแบบนั้น ถ้าเราขุนให้เธออ้วนแล้วเราบูลลี่เธอว่าเธออ้วนเธอจะรู้สึกยังไง
มึงสงสารไอ้ป่านว่ะ
เออสงสารมากเลย เราไปขอโทษป่านกันเถอะ
อืมไป ป่านขอคุยด้วยหน่อยสิ ที่เราว่าป่านไปเมื่อเช้าน่ะเรื่องอ้วนน่ะที่เราบูลลี่เธออะเราขอโทษได้ไหม
ที่เราว่าเธอว่าแว่นน่ะเราขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเราไม่ได้โกรธ
เธอใส่แว่นก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
จริงฉันว่าเธออ้วนก็ดูน่ารักเหมือนกันนะ
ขอบคุณนะเราโอบมากอดกัน
เนี่ยอย่าบูลลี่เพื่อนอีกนะเพราะคนโดนเขาไม่สนุกด้วย
อืมเข้าใจแล้ว
เรามากอดกันเถอะ
โอเคมา
เฮ้ยแก
ว่าไง
เรารู้แล้วเราจะทำเรื่องรณรงค์ยังไง นี่ขอยืมโทรศัพท์หน่อยใครโทรมา ถ้าจะเข้าไปในเพจโรงเรียนของโรงเรียนเราอ่ะแล้วก็ไปขอให้ครูที่เป็นแอดมินอ่ะเนี่ย แบบเนี้ย เพื่อให้คุณครูที่เป็นแอดมินอะลงเรื่องการรณรงค์ให้พวกเรา แล้วก็ถ้าเรามีเวลาเพิ่มเติมเราจะปริ้นโบรชัวร์ที่เอาไปติดแล้วก็เอาไปแจกน้องๆหรือพี่ๆทุกคนเพื่อให้ได้รู้ว่าการรณรงค์ดียังไง แล้วก็มีข้อเสียข้อดียังไง เข้าใจปะ ดีว่าความค่าไปคิดมา เพื่อดูแลโรงเรียน เด็กโรงเรียนเราด้วย
ได้
โอเค ไปทำกันเลย ไป
จบแล้วจบ